ที่สองครับ ขอวิธีใส่สัญลักษณ์ใน Drawing ที่เหมือนใน Microsoft หน่อยครับ เช่นพวกเครื่องหมายบวกลบ
อือฮึ
สัญลักษณ์พิเศษมั้ง
น่าจะประมาณนั้นครับพี่เลก็
ใน Drawing ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในตัว solidworks เองเนี่ยนะครับพี่เลเขาจะมีให้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว พวกเนี่ยครับสัญลักษณ์อย่างนี้ฮะอยู่ข้างล่าง
ที่เราใช้บ่อยๆนะบวกลบ
ใช่เราก็สามารถที่จะกดเลือกขึ้นมาได้ครับ เราจะใส่เพิ่มเติมอะไรเข้าไป หรือว่าเราจะไปค้นหาที่มันมากกว่านี้ก็ได้ลองเลือกดู
อืม
นะครับเราพอเราเจอแล้วนะครับ เราก็ กดเพิ่มเข้ามามันก็จะแบบขึ้นมาให้ ขึ้นอยู่ให้ในโน้ตของเราเลยอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
หรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับพี่เลหรือว่าสมมุติเราใส่โน้ตเอง
ครับ
เราใส่โน้ตเพิ่มเข้ามาแบบนี้
ครับ
ก็ตัวนี้ครับ กดเนี่ยแค่นี้เองแล้วก็เลือกเข้าไปอยากจะเอา
More symbol
อะไรก็ได้ครับใส่เข้าไปแบบนี้
อืม
นะครับแต่ว่าในกรณีที่ถ้าใน solidworks ไม่มีจริงๆ ตรงนี้มันสามารถสร้างเองได้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเอาไว้รอบหน้าๆแล้วกันค่อยมาให้เพื่อนลองทำให้ดูนะครับ ให้น้องๆมาทำให้ดู แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราจะเสริมให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Windows เองครับพี่เล <coughs> อ้าวพิมพ์ไม่ผิด
ภาษาไทยอยู่
นะครับนี่ครับ character map นะครับ พิมพ์คำว่า ch ก็ได้ครับ แล้วพอมีตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็กดเลยปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะมีของ Windows เองมาแบบนี้นะครับ เราก็มาเลือกหาดูว่าเราต้องการที่จะใส่อะไรมิวเลือกมาสมมุติเราต้องการนี้เราก็ copy มาครับปุ๊บ เราก็มาใส่
มาวาง
ใช่ก็ Ctrl V มาวางแบบนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ได้สัญลักษณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ไปกดดูเอานะครับ บางตัวอย่างเงี้ยอย่างมิวเห็นไหมครับเขาจะมีข้างหลังอันนี้ผมเสริมให้แล้วกัน alternate 0181 ถ้าจำได้ถ้าเราใช้บ่อย
เป็น shortcut อืม
บอกเฮ้ยครั้งหน้าเราจะใช้มิวอีกแต่ว่าเราขี้เกียจเปิด character map มากดเราก็สามารถที่จะกดแบบนี้ได้เลยนะครับ alternate 0181 อย่างเงี้ยครับกดที่คีย์บอร์ดค้าง
อืม
alternate ค้าง 0181 อย่างเงี้ยครับแล้วปล่อยมือมันก็จะแบบ
อืม
ติดขึ้นมา ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์รู้สึกจะเป็น alternate 37 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เร็วดี ถ้าเป็น diameter เส้นผ่านศูนย์กลางผมจำไม่ได้แล้วเลขอะไร 0196 อะไรไม่รู้เหมือนกัน
โค้ดนะเป็น shortcut
ถ้าเราใช้บ่อยๆเราจะจำได้แล้วเราจะพิมพ์เร็วขึ้นนะครับก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์ดี
เมื่อ ก่อนใช้บ่อยมากเลยเข้าในเขาเรียกอะไรนะ ใน character map แล้วฟอนต์กลุ่ม
ใช่
Wingding อ่ะมันจะมีแบบฟอนต์แปลกๆตัวหนังสือแปลกๆเยอะมากเลย
เนี่ยครับถ้าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมครับก็จะเป็น alternate แล้วก็
เส้นผ่าศูนย์กลาง
0248นะลอง
อืม
พิมพ์ดู alternate 0248 อย่างนี้เราก็ได้แล้วนะครับหรือว่ามันไม่ได้ใช้ได้แค่ใน
อ่า
solidworks นะครับใน Excel ใน Word ใน ทำแบบนี้ได้เหมือนกันเป็น
ปกติใช้อยู่แล้วใช่ไหม
ASCII code อะไรของเขาสักอย่างเนี่ยผมเรียกไม่ค่อยจะถูกเหมือนกัน
ใช่ symbol
นะครับประมาณนี้ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันมีประโยชน์ดีนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า ch แค่นี้ก็ได้
ค่ะ
character อย่างเงี้ยครับก็กดขึ้นมาก็จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้มา แล้วก็
ครับ
ไป search หาเอาครับว่าเราอยากได้อะไรยังไงหน้าตาอาจจะเยอะหน่อยหนึ่งนะ
มันใช้ shortcut อีกตัวเหมือนกันนะ SYM มั้งซิมอ่ะ
อันไหนพี่อันนี้เหรอ
ถ้าเราพิมพ์เงี้ยพิมพ์ที่ Windows
ลองอะไรนะ
ค่าหรือซิม SYM ได้ปะ
S
Y
Y อ๋อ symbol อย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อ
M เหมือนกันเป็น symbol
อันนี้ก็เป็นทิปตัวใหม่ ลองเล่นดูครับ นอกจาก solidworks ก็มีอะไรมาเสริมให้ด้วยแบบ